สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็เตรียมส่งมอบรถให้กับน้องโบนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์หล่มสักนะคะ รถคันนี้คือ Almera อี แอล สี Gun Metallic นะคะ คันนี้นะคะน้องโบอยากได้ชุดแต่งเป็นทรง S Sporty นะคะ แบบแถบแดงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะบอกว่างานจริงค่อนข้างเลี้ยวและโคตรสปอร์ตด้วยนะคะ พอสี Gun Metallic ใช่ไหมคะ กับสเกิร์ตดำตัดแดงนะคะ จะบอกว่าสวยมากเลย ดูเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ล้อนะคะ น้องโบก็เลือกแบบ two-tone นะคะ two-tone เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถของเราได้นะคะ แต่อย่างที่กูพูดทุกคลิปเลยเช่นเดียวกันว่าเราสามารถเลือกได้คือ two-tone ดำเงาหรือดำมันนะคะ แล้วแต่เราเลือกเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันบ้างนะคะ ในเมื่อภายนอกดูสปอร์ตแล้วใช่ไหมคะ ภายในสปอร์ตยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบ two-tone คือดำตัดแดงแบบเปรี้ยวๆเลยนะคะ สีก็จะออกมาประมาณนี้เลย แล้วตัดกับคอนโซลด้ายแดงด้วยนะคะทำให้รถเรายิ่งดูมีเสน่ห์แล้วก็สวยมากขึ้นไปค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เลอะง่ายด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะติดด้วยฟิล์มเซรามิก ฟิล์มเซรามิกก็คือเวลาเราอยู่ข้างนอกอะค่ะ แล้วมองเข้าไปข้างในเราจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเข้ม แต่พอเวลาที่เรานั่งข้างในแล้วจริงๆอะเราจะรู้สึกว่าสบายตาแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ขับง่ายด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันด้วยนะคะ จะได้เห็นทุกๆมุมเลยว่าสวยเหมือนที่กุ๊กบอกหรือเปล่า คือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แบบแต่งแบบเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ดูเด่นๆหน่อย สีนี้ก็ตอบโจทย์ได้อยู่นะคะ แล้วก็ match กับชุดแต่งด้วย เพราะชุดแต่งเป็นดำแดงแบบ S Sporty ใช่ไหมคะ พอภายในก็เป็นดำแดงเหมือนกัน ทำให้รถเรายิ่งดูสปอร์ตยิ่งขึ้นไปอีก Almera อี แอล นะคะ จะเริ่มมีสี Gun Metallic เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดรุ่น E เป็นต้นไปเขาจะไม่มีนะ ด้านหลังของทรง S Sporty นะคะ เขาก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้เลย ดูสปอร์ตจริงๆค่ะ พร้อมด้วยสปอยเลอร์ทรงแนบ คลิปแดงแบบนี้ค่ะ ราคารถของรุ่น Almera อี แอล นะคะ เขาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีระบบการเตือนก่อนการชนด้านหน้าแล้วนะคะ ล้อก็เป็นล้อแม็กมาจากทางโรงงานด้วยนะคะสำหรับรุ่น อี แอล เดี๋ยวทีนี้กูจะพาชมภายในรถกันบ้างนะคะ ทุกๆด้านเลย จะได้เห็นทุกๆมุมว่าสวยและสปอร์ตแค่ไหน รถ Almera อี แอล นะคะเขาก็จะมีที่ชาร์จแบตด้านหลังด้วยนะคะ จริงๆก็จะมีทุกรุ่นของ Almera นั่นแหละ แล้วก็นั่งค่อนข้างสบายทุกๆรุ่นเลยนะคะ นั่งได้หลายๆท่านเลยไม่เบียดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันบ้างค่ะ ด้านหน้าของรุ่น Almera อี แอล นะคะเขาก็จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงพร้อมบลูทูธรับสายวางสายอยู่ที่บนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีที่เท้าแขนแล้วนะคะสำหรับรุ่น อี แอล ตั้งแต่รุ่น อี แอล นะคะเขาก็จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ กุญแจของเขาก็เป็นแบบ Immobilizer แล้วเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมสำหรับรุ่นนี้นะคะ Almera อี แอล พร้อมชุดแต่ง S Sporty ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆโปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe ให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ